อ๋อพี่บางแก้ว
พี่บางแก้ว
เล่าอีกทีเล่าอีกที
ครับ
ก็โดนแซวตอนไปทัวร์แคมปัส
ทัวร์แคมปัส
แรกๆ
เคย
อ๋อ
เลย
สมัยนู้นน่ะเหรอพี่
สมัยชุดแรก
สมัยแรกเลย
ชุดแรก
เลยไม่มีใครรู้จัก
ใช่
อ๋อเข้าใจก็จำได้ละ
เรา
ไม่มีใครรู้จักพี่ตอนยุคนั้น
ไม่ มีใครรู้จักเรายุคนั้นมันจะเป็นการทัวร์แคมปัสครั้งแรกๆของวง BODYSLAM เราก็จะไปทัวร์ตามโรงเรียนในกรุงเทพตอนนั้นจำได้นะในกรุงเทพนะ
อืม อืม
แล้วโรงเรียนก็จะแบบมัธยมมั้งตอนนั้นที่ไป
อืม
แล้วก็จังหวะที่เราเดินไปห้องพักหรือจะไปเดินไปขึ้นเวทีนั่นแหละก็จะมีเด็กๆตัวกระเปียกอะไรเงี้ย แบบเด็กกวนๆหน่อยพี่เด็กผู้ชายหัวเกรียนๆตัวเล็กๆพี่แบบสำเนียงแบบกวนๆอ่ะพี่บางแก้วไม่มาพี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบบางแก้วไม่มาพี่บางแก้วแบบเหมือนแบบผมอ่ะพื้นฐานเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
อ๋อ
เราไปเราก็แบบไม่มีใครรู้จักเราหรอกเราจะมาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยคือปมเราก็จะแบบคนมาดูบางแก้วคนจะมาดูวงอื่นอะไรเงี้ยคนรอวงอื่นเรา
อ่า
BODYSLAM คือใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เด็กคนนี้ก็บางแก้วบางแก้วไม่มาพี่บางแก้ว กดดันบางแก้วพ่องเลย
ไอ้เหี้ยโคตรโหด แล้วน้องหัวเกรียนไอ้เหี้ยแกพ่อแกพ่อ
สมัยก่อนโหดมากสมัยก่อนบอกว่าโหดบอกว่า
โอ้โห โอ้
โหดมาก
มึงไม่ใช่คนไม่มั่นใจตัวเองมึงเป็นคนกวนตีน
ตีนนะพี่คนตีน
เดี๋ยวก่อนไปเรื่องสารฝากขอโทษน้องคนนั้นด้วยที่ผมด่าพ่อ